สตอเบอรี่สีลูกกวาดตอนที่2ใกล้จะสิ้นปีแล้วอากาศที่กรุงเทพยังคงร้อนระอุ ไม่มีทีท่าว่าลมหนาวจะผ่านมาด้วยซ้ำจนธานรินทร์ถอดใจว่าปีนี้คงไม่มีโอกาสสวมเสื้อหนาวแน่หลังจากที่ส่งสามแสบไปโรงเรียนแล้วหญิงสาวก็เดินทางไปพบคู่ค้าที่เคยติดต่อค้าขายกันมาก่อน ธานรินทร์ต้องการปล่อยสินค้าล็อตสุดท้ายให้หมดภายใน3 เดือน ถึงแม้ว่ามูลค่าเงินอาจจะไม่พอจ่ายโรงงาน แต่อย่างน้อยมันก็อาจจะลดหนี้ได้บ้าง การเจรจาครั้งนี้ดูจะไม่เป็นผล เพราะคู่ค้าคนนี้เปลี่ยนไปจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่อยู่ในกระแสแทนผลิตภัณฑ์ของเธอ ธานรินทร์จึงพกความผิดหวังกลับมาเต็มรถ หากแต่เธอยังไม่ยอมถอดใจ ยังคงติดต่อไปยังรายอื่นๆ ช่วงใกล้สิ้นปีอย่างนี้ยังไม่มีใครตอบรับสักเท่าไหร่ เอาให้ผ่านปีนี้ไป ธานรินทร์จะลองพยายามอีกครั้ง บ่ายนี้เธอมีนัดกับดนัย ชายหนุ่มเองก็พยายามช่วยธานรินทร์เช่นกัน หญิงสาวนึกขอบคุณคนเป็นเพื่อนที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอไปไหน อีกทั้งยังคอยช่วยทุกครั้งที่มีปัญหา ร้านกาแฟช่วงบ่ายอย่างนี้มีคนไม่มากเท่าไหร่ ธานรินทร์เข้ามาในร้าน ก่อนจะเห็นดนัยมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว เธอยิ้มพร้อมกับเดินก้าวไปหาเพื่อนที่นั่งอยู่อีกมุม ดูท่าว่ากำลังคุยธุระอยู่ สีหน้าคร่ำเคร่งทีเดียว หญิงสาวเดินเข้าไปหากแต่ยังไม่ถึงโต๊ะ ดนัยก็เหลือบมาเห็นและตัดสายไปทันทีจนเธองุนงง อ้าว ลินรบกวนหรือเปล่าเนี่ย เปล่าหรอก พอดีนายคุยกับลูกน้อง เขาทำงานผิดพลาดนิดหน่อย ดนัยเปลี่ยนสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อครู่เป็นยิ้มแย้มทันทีที่เห็นธานรินทร์ เขาผายมือให้หญิงสาวนั่งลง แล้วจึงเรียกให้บริกรเข้ามารับออเดอร์จากหญิงสาว นายกำลังคุยกับเพื่อนอยู่นะ เขาก็สนใจ แต่ต้องรอช่วงต้นปีหน้า ดนัยเปิดประเด็นทันที ธานรินทร์พยักหน้าก่อนจะยิ้ม เธอเองก็เข้าใจดี ช่วงสิ้นปีอย่างนี้ คงยังไม่มีใครกล้าซื้อของล็อตใหญ่ขนาดนี้ ขอบใจนายมากนะ ตอนนี้หลินก็พยายามอยู่ แต่อย่างที่นายว่า ไม่มีใครกล้าซื้อเลย ยังไงช่วงนี้หลินก็รอไปก่อนแล้วกัน พักผ่อนด้วยสิ ดนัยว่าพร้อมกับเอี้ยวตัวไปปัดผมให้หญิงสาวที่ตกมาปรกหน้า ธานรินทร์ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะขยับตัวอย่างอึดอัด แล้วเก็บผมที่ตกลงมาทัดหูให้เรียบร้อย ช่วงนี้นอนไม่หลับเท่าไหร่ คงต้องไปหาที่พักผ่อนสักระยะ รอวันหยุดยาวของสามแสบก่อน ธานรินปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาสูดกลิ่น เธอพยายามไม่มองแววตาของดนัย เพราะชายหนุ่มเพื่อนของเธอ วันนี้ดูเขาจะมองเธอแปลกๆ อาจจะเพราะเป็นห่วงที่หญิงสาวใบหน้าซีดเซียว แต่ธานรินยังไม่ค่อยชินกับสายตาและการเข้าใกล้ชิดตัวมากขึ้นของดนัย เธอจึงพยายามหลบหลีกไว้ก่อน ดีเหมือนกัน นายว่าเชียงใหม่ก็น่าเที่ยวนะ ไปพักพวกรีสอร์ทที่เป็นพวกไร่สตรอเบอรี่ สามแสบน่าจะชอบ ไว้จะลองคิดดูอีกที ธานรินรับคำยิ้มยิ้ม ยังไงอย่าลืมชวนนายนะ ถ้าว่างนายจะได้ไปด้วย ดนัยพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงก่อนจะดื่มกาแฟ หากแต่สายตากลับจ้องวงหน้าของธานรินไม่วางตา หญิงสาวตรงหน้าแม้ว่าจะมีลูกแล้ว หากแต่ใบหน้านวลนั้นยังผ่องสว่าง คิ้วเรียวสวยรับกับปากบางสีสด จมูกรั้นเชิด ยิ่งขับให้เครื่องหน้าของเธอดูสวยขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ธานรินคนนี้สวยกว่าผู้หญิงคนอื่น คือความสง่างามของการวางตัว และท่วงท่าของเธอที่ใครๆก็บอกว่างดงามยิ่งนัก หากแต่ตลอด7 ปีที่ผ่านมา หลังจากธานรินเลิกกับแฟนหนุ่มแล้ว เธอก็ครองตัวเป็นโสดมาโดยตลอด อีกทั้งยังตั้งท้อง มีลูกแฝดถึง3 คน แต่ข้อนั้นดนัยกลับไม่นึกรังเกียจ แต่นึกชื่นชมที่ธานรินคนนี้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มาได้จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะมีชายหนุ่มมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตของธานริน แต่เธอไม่อาจลบรักแรกและรักเดียวออกจากใจของเธอได้ หญิงสาวไม่เคยคิดหวังว่าจะต้องกลับไปมีรักกับเขาอีกครั้ง หากแต่ลึกๆแล้วจิตใจที่แห้งผากของธานรินยังคงเฝ้ารอให้เขากลับมาเติมเต็มดวงใจให้สดใสดังเดิม หยุดยาวสิ้นปีนี้ แม่จะพาสามแสบไปเที่ยว ธานรินเอ่ยขึ้นขณะเลี้ยวรถเข้าบ้าน เจ้าตัวเล็กสามแสบประสานเสียงกันร้องดีอกดีใจลั่นรถจนผู้เป็นแม่ต้องเผยรอยยิ้มกว้างออกมาอย่างเอ็นดู แทนอยากไปไร่สตรอเบอรี่ แทนก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่กินให้หมดเลย แม่จะพาไปไร่สตรอเบอรี่หรือเปล่าฮะ ไทม์เอ่ยขึ้นอย่างมีความหวัง ทั้งยังทอประกายแววตา จนธานรินยกยิ้มพอใจที่ลูกชายคนโตกลับมาสดใสดังเดิม แม้ว่าจะไม่สดใสเหมือนแทนกับทาย แต่อย่างน้อยแค่ไทม์กลับมาเป็นปกติคนเป็นแม่ก็ชื่นใจจะแย่ แสบอยากจะไปไร่สตรอเบอรี่เหรอครับ คนเป็นแม่ลองอย่างเชิง พร้อมกับทำท่าตัดสินใจ ธานรินก้าวลงจากรถ พร้อมกับที่เด็กๆกรูกันตามแม่มาเพื่อรอฟังคำตอบ แทนอยากไปอยากไปจริงๆนะฮะ แทนมองมารดาด้วยแววตาอ้อนวอน หญิงสาวลูบหัวลูกคนกลางอย่างเอ็นดู แทนเป็นเด็กร่าเริง ออกจะซุกซนกว่าใครเพื่อน และไม่ค่อยคิดอะไรมากเหมือนไทม์ ไม่ค่อยกลัวอะไร ไม่ว่าแมลงสาบ จิ้งจก คางคก หรืองูที่อยู่รอบบ้าน จนบางทีธานรินก็นึกห่วงลูกเหมือนกัน ทำไมถึงอยากไปกันขนาดนั้น แสบกินสตรอเบอรี่ทุกวันไม่เบื่อหรือไง
ไม่เห็นจะเบื่อเลยฮะ ทายว่าสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดใน3โลกเลย อยากเด็ดจากต้นเหมือนในทีวีบ้างฮะ
ลูกคนเล็กร่ายยาวเป็นวรรคเป็นเวร ดูท่าคงอยากจะไปกันจริงๆ ทายเองก็เป็นเด็กร่าเริง หากแต่หัวอ่อนและไม่กล้าตัดสินใจ ทายจะไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรก็ตามที่อันตราย กลัวไปซะทุกอย่างต่างจากแทนอย่างชัดเจน อาจจะเพราะเป็นน้องเล็ก จึงทำตัวให้พี่ๆปกป้องอยู่เรื่อย
ไว้แม่จะลองคิดดูอีกที
ธานรินแกล้งสามแสบ แววตาผิดหวังฉายชัดออกมาทันทีที่มารดาพูดจบ หากแต่ความจริงนั้น หญิงสาวผู้เป็นแม่ได้จองทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทั้งตั๋วเครื่องบินและที่พัก1 อาทิตย์ที่ธานรินจะได้พักผ่อนกับลูกๆ ก่อนจะต้องมาลุยงานต่อ หญิงสาวจึงวางแผนเอาไว้อย่างดี
ทามอยากมีไร่สตรอเบอรี่ ถ้าโตแล้วทามจะทำไร่ แม่จะว่าหรือเปล่าฮะ ถ้าทามทำไร่ ขอแทนกับทายเก็บสตรอเบอรี่กินได้เปล่า
ลูกชายคนกลางเอ่ยถามพี่ชายอย่างมีความหวัง ธานรินยิ้มพึงใจ ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งมองเจ้าเด็กสามแสบที่กำลังล้อมวงกันปรึกษาอนาคตกันอย่างแข็งขัน
แถมปลูกเยอะๆนะ ปลูกองุ่นด้วย และปลูกลำไยด้วยได้เปล่าทุเรียนด้วยก็ดีนะ แต่ทายไม่ทำได้นะฮะ ทายอยากจะเป็นคุณครู
โอ้โหย แสบของแม่ วางแผนกันตั้งแต่เด็กเชียว แม่ชักปลื้มใจนะเนี่ย <laughs> ธานรินหัวเราะเสียงใส ก่อนจะหันไปมองหน้าลูกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเอ็นดู
ไม่ว่าแสบจะเป็นอะไร แม่จะสนับสนุนเต็มที่ แม่ไม่ต้องการอะไรเลย ขอแค่ลูกแม่เป็นคนดีก็พอ แทนอยากเป็นคุณหมอ เป็นหมอจะได้รักษาคนป่วย คุณครูบอกว่าถ้าเป็นหมอจะได้บุญมากๆ แล้วแทนจะได้ดูแลแม่ ทามแล้วก็ทายได้ด้วยเวลาเป็นไข้ ถ้าแทนเป็นหมอ ทายขอยาหวานๆนะ เอารสสตรอเบอรี่ก็ได้ แต่ไม่ฉีดยา
ธานรินยิ้มพอใจ ก่อนจะกอดลูกชาย3คนไว้แนบอก แสบคือรางวัลของความรักที่ธานรินคนนี้ได้รับ และเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ธานรินรู้สึกได้อย่างเต็มอก หากอนาคตข้างหน้าสามแสบจะต้องพบเจอผู้เป็นบิดา หญิงสาวจะได้ภูมิใจได้ว่าเธอเลี้ยงดูลูกทุกคนให้เป็นคนดี ได้อย่างไม่ต้องอายใคร
วันนี้แม่มีรางวัลสำหรับคนเก่งของแม่ทุกคน พ่อหนุ่มน้อยชาวไร่ คุณครูใจดี แล้วก็คุณหมอคนหล่อประจำที่ได้เลย
เสียงเจ้ยแจ้วยังคงดังอยู่ไม่ขาด บอกถึงความสุขและความอบอุ่นของเด็กๆได้เป็นอย่างดี ธานรินนึกพอใจที่อย่างน้อยสามแสบก็นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเอง แม้จะเป็นฝันเล็กๆของเด็กน้อย แต่ธานรินเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าลูกของเธอจะเติบใหญ่ไปเป็นคนดีได้แน่ และถึงวันนั้นเธอคงมีความสุขกว่านี้ วันนี้อากาศเย็นขึ้นนิดหน่อย ธานรินตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อปลุกให้สามแสบตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว หากแต่คนเป็นพี่กลับงองแงไม่อยากไปโรงเรียน แววตาของไทม์บอกทุกสิ่งทุกอย่างกับคนเป็นแม่ ในขณะที่สองแสบคนน้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ไทม์ยังไม่ยอมลุกจากที่นอน แถมยังแกล้งป่วยจนธานรินอ่อนใจ
ไปอาบน้ำได้แล้วครับไทม์ น้องอาบเสร็จกันหมดแล้วนะ ไทม์ไม่อยากไป ไม่ไปไม่ได้เหรอฮะ
เด็กน้อยผงกหัวขึ้นมาจากที่นอน ก่อนจะมองมารดาอีกครั้งด้วยแววตาดุจเดิม ธานรินทร์ทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิข้างเตียง ก่อนจะกุมมือลูกชายเอาไว้ ใบหน้าเปื้อนยิ้มของมารดาทำให้ไทม์ต้องลุกขึ้นมานั่งแล้วหย่อนขาลงข้างเตียง
ถ้าไทม์ไม่ไป ใครจะเป็นตัวแทนของห้องล่ะครับ
ธานรินเปิดประเด็นถามลูกชายด้วยน้ำเสียงนุ่ม เธอเลี้ยงลูกด้วยเหตุผล ธานรินเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการเหตุผลด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ การใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ให้เหตุผลกับลูก ไม่ใช่ทางออกที่ธานรินจะทำ หากทำอย่างนั้น ลูกของเธอก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ความรุนแรงและไม่มีเหตุผล ดังนั้นธานรินจึงเป็นคุณแม่ที่มักจะถามให้ลูกคิดจนติดเป็นนิสัยในการสอนลูกของเธอเสมอ
ไม่มีครับ
เด็กชายตอบเสียงอ่อย พร้อมกับที่แทนกับทาย เดินเข้ามาในชุดที่เตรียมพร้อมไปโรงเรียนแล้ว
ถ้าไทม์ไม่อยากเป็นตัวแทน ไทม์ต้องบอกกับคุณครูตั้งแต่แรก เพื่อให้ครูหาคนอื่นเป็นตัวแทน แต่ตอนนี้ไทม์รับปากไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ที่ไทม์ที่จะต้องทำนะครับ
ธานรินเขย่ามือเล็กด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปลูบหัวสองแสบที่ยืนมองพี่ชายหน้าละห้อยอยู่ข้างแม่ ราวกับส่งกำลังใจเพื่อเอาใจช่วย
ฟังแม่นะครับสามแสบ การที่เรารับปากใครแล้ว เราจำเป็นต้องรับผิดชอบกับคำพูดของเรา ถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้เราต้องเสียใจ หรือเราอาจจะไม่อยากทำก็ตาม แต่แสบต้องไม่ละทิ้งหน้าที่ หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือถ้าแสบไม่อยากทำจริงๆ แสบก็ต้องปฏิเสธไปตั้งแต่ต้น คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนกับการกระทำของเรา
เด็กน้อยสามคนพยักหน้า ก่อนที่ไทม์จะลุกขึ้นเดินไปหยิบผ้าขนหนูไปยังห้องอาบน้ำ ธานรินมองลูกด้วยความสงสาร หากแต่เธอก็อยากจะสอนให้ลูกมีความรับผิดชอบเหมือนกับตัวเอง หญิงสาวเองก็เคยฝืนการกระทำของตนเช่นเดียวกัน แม้ว่าธานรินจะต้องเสียใจกับการกระทำนั้น แต่เมื่อรับปากไปแล้ว เธอก็ต้องทำตามที่เธอรับปากเอาไว้ ถึงหัวใจดวงนี้จะแตกสลายอย่างไร เธอก็ต้องจำใจ ธานรินยอมเป็นคนเลวในสายตาใครๆ เพียงเพื่อให้เขาคนนั้นได้มีอนาคตที่สดใสมากกว่าที่ต้องมาจมปลักอยู่กับเธอ ธานรินและสามแสบมาถึงโรงเรียนตอน7 โมงเช้า วันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ เพราะที่โรงเรียนมีงานวันพ่อ เด็กๆหลายคนจูงมือพ่อแม่เข้ามาในโรงเรียนด้วยแววตาสดใส พลอยทำให้บรรยากาศในโรงเรียนวันนี้อบอวลไปด้วยความรัก
เดี๋ยวแม่จะจอดรอตรงนี้นะครับ แสบเอาของไปเก็บแล้วไปเข้าแถวนะ
ครับ
ครับ
สามแสบรับคำเสียงลั่นก่อนจะวิ่งไปที่ห้อง ธานรินมองตามด้วยแววตาเต็มตื้นด้วยความรัก พอสามแสบเข้าห้องไปแล้ว หญิงสาวจึงแอบเดินไปยังอาคารเรียนของลูกชาย เพื่อดูสามแสบของเธอว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่ออยู่ที่โรงเรียน พศธรมองหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินลับหายไปในโรงเรียนของหลานสาวด้วยความสนใจ ผู้หญิงคนนั้นดูคุ้นตาจนชายหนุ่มต้องชะลอรถเพื่อมอง หากแต่พอคิดอีกที เขาคงตาฝาด บางทีพศธรอาจจะคิดมากไป ผู้หญิงคนนั้นหายไปจากชีวิตของเขาตั้ง7 ปี หรือบางทีเขาอาจจะคิดถึงเธอจนเห็นคนอื่นคล้ายเธอไปหมด
คุณลุง
ร่างแบบบางของเด็กหญิงผมเปียเอ่ยขึ้น พร้อมกับสะกิดแขนลุงของเธอ เพื่อปลุกให้เขาตื่นจากภวังค์ จอดรถมาสักครู่แล้ว หากแต่คุณลุงยังไม่ยอมลงจากรถ น้องแพรวจึงสะกิดให้คุณลุงของเธอรู้สึกตัว วันนี้เป็นวันพ่อ และแพรวก็ได้เป็นตัวแทนของห้อง หากแต่คุณพ่อของเด็กหญิงกลับไม่ว่างมาร่วมงาน เดือดร้อนไปถึงคุณลุงที่เพิ่งลงมาเยี่ยมคุณย่าต้องมาเป็นคุณพ่อจำเป็น ครับน้องแพรว
ถึงแล้วค่ะ เราไปกันเถอะ คุณลุงไปรอแพรที่หอประชุมนะคะ เดี๋ยวแพรเอาของไปเก็บแล้วจะตามไป
เด็กหญิงเจ้ยแจ้วเสียงหวานจนคนเป็นลุงลูบหัวด้วยความเอ็นดู ใครๆก็บอกว่าคุณลุงดุชอบทำหน้าบึ้ง แพรว่าไม่เห็นจะจริง เด็กหญิงรู้ว่าคุณลุงใจดี แถมเวลายิ้มคุณลุงหล่อกว่าใครๆทั้งหมด เพียงแต่คุณลุงไม่ยอมโกนหนวดแข็งๆเท่านั้นเอง รับทราบครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ
ว่าแล้วเด็กหญิงก็ลงจากรถแล้วออกตัววิ่งไปทันที ส่วนคนเป็นลุงก็มองตามยิ้มยิ้มก่อนจะเดินตามหลานสาวสุดที่รักไปติดๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขณะที่พศธรกำลังจะเดินเข้าไปในโรงเรียน ชายหนุ่มชะงักเท้าก่อนจะเบี่ยงตัวหลบจากทางเข้าไปยืนอยู่ด้านหน้าแทน พี่ทออยู่ไหนแล้วครับ เสียงน้องชายคุณพ่อตัวจริงของน้องแพรวเอ่ยขึ้น พลวัตเป็นน้องชายของพศธรอายุห่างกัน2 ปี หากแต่คนเป็นน้องกลับแต่งงานมีลูกนำคนพี่ไปแล้ว ฉันอยู่หน้าโรงเรียนน้องแพลว กำลังจะเข้าไป พี่ชายตอบกลับไปเสียงเรียบ ก่อนจะมองตามร่างบางของใครคนหนึ่งที่กำลังจูงเด็กชาย3คนไปที่ห้องประชุม พศธรมองตามอย่างสนอกสนใจ ความคุ้นเคยบางอย่างทำให้เขาอยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นชัดๆ หากแต่สิ่งที่พลวัตบอกกลับทำให้ร่างสูงต้องละความสนใจจากหญิงสาวทันที คุณแม่ไข้สูงมากครับ ผมเกรงว่าจะช็อก พี่ช่วยกลับไปที่บ้านที ผมกำลังจะบึ่งไปหายายแพรว ยังพอมีเวลา พี่กลับบ้านไปน่าจะเร็วกว่าผม แล้วทำไมไม่ให้ใครพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อน ป้าอิ่มบอกว่าที่บ้านไม่มีใครเลย นายสนออกไปข้างนอกยังไม่กลับ ที่บ้านก็ไม่มีใครขับรถเป็นสักคน เดี๋ยวฉันจะรีบไป พศธรมองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่เมื่อครู่ หากแต่เธอหายไปจากสายตาของชายหนุ่มเสียแล้ว เขาอยากจะตามเข้าไปดูให้รู้แก่ตา ว่าเขาไม่ได้ตาฝาดหรือนึกหลอนไปเอง หากแต่พศธรกลับออกตัววิ่งไปที่รถ เพื่อขับกลับไปยังบ้านของชายหนุ่มที่ผู้เป็นแม่กำลังป่วยอยู่ด้วยความเร่งรีบ ธานรินเดินออกมาจากหอประชุม หลังจากเข้าไปดูสามแสบที่ห้องและพาไปส่งที่แถวแล้ว หญิงสาวดันลืมกระเป๋าเอาไว้ในรถจึงย้อนกลับไปเอา พลันสายตาก็มองเห็นร่างสูงของใครคนหนึ่งที่ธานรินแสนคิดถึง และเธอจำเขาได้ แม้ร่างสูงจะอยู่ไกลและวิ่งออกไปจากบริเวณโรงเรียนแล้วก็ตาม ความรู้สึกชาว่าพุ่งเข้าใส่ร่างบางจนแทบล้มทั้งยืน ใบหน้าเนียนผ่องสลดลง ก่อนจะหลบตาและเดินไปยังรถของตนเงียบๆ หัวใจของธานรินสั่นสะท้าน เมื่อคิดว่าเขาคงมาร่วมงานวันพ่อของโรงเรียน ในฐานะพ่อของเด็กสักคนหนึ่ง